สวัสดีครับทุกคนหรือยังครับ
สวัสดีครับวันนี้จะมาไหว้ศาล
วันนี้มาไหว้ศาลเจ้าละเลิงหวาย เจ้าพ่อละเลิงหวาย
จะไปดูตรงนี้ครับ
มาบ้านที่พ่อโอ๊ตโตมาเด็กๆคือศาลเจ้าพ่อละเลิงหวายนะครับ ถอดชูไหมถอดรองเท้าไหมลูกอ่าครับ
จะมามาปักกันยังไงล่ะ
ก็ไม่เป็นไรลูกไปไหว้เลยก็ได้ พ่อไม่ได้เอามานู่นอยู่ทางนู้นหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวพ่อดูให้พ่อดูให้โอ้ย
อะไรพ่อ
อ่าต้องเซียนซีทางนู้นลูก